ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ชีสไตล์ประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงเดอะตุ๊กตำนานทัพช้างศึกพูดถึงประเด็นของเควินดีลมรัมถอนตัวทีมชาติช่วงที่ผ่านมาในครั้งนี้โดยกันนี้เดอะตุ๊กตีพงผิวอ่อนนะตำนานลูกหนังของทางทัพช้างศึกนะฮะพูดถึงประเด็นของเควินดีรมรัมถอนตัวทีมชาติไทยในช่วงที่ผ่านมาโดยกันนี้หลังจากที่มาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นทำการประกาศรายชื่อ 26 ขุนพลทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดที่จะเป็นล่าแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ธันวาคม ถึงวันที่ 5 มกราคมแต่ปรากฏว่าไม่มีชื่อของเควินเดรมรัมวิงแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนจากการท่าเรือ FC ช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาโดยเควินเองจำเป็นจะต้องถอนตัวเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นทำให้เขาต้องพลาดนะฮะในการลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับเลบานอนและก็สปป.ลาวซึ่งนั่นก็เป็นการถอนตัวครั้งที่ 8 ของเขากับทีมชาติไทยโดยที่ก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ทางด้านของมาซาอิชิอิจะประกาศรายชื่อกับทีมชาติไทยชุดบริสุทธิ์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเควินเองนั้นก็อยู่ในช่วงนะฮะเช็คความฟิตจากสโมสรสุดท้ายก็รายชื่อกับทีมชาติไทยโดยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทยพูดถึงประเด็นของเควินเดรมรัมถอนตัวจากทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาโดยเขาระบุนะว่าน่าสงสารเควินนะเขาถอนตัวไปแต่ก่อนที่จะมีปัญหาทางด้านจิตใจร่างกายอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคราวนี้มันเกิดจากอาการบาดเจ็บนักฟุตบอลมีโอกาสบาดเจ็บได้ตลอดฉะนั้นขอให้คนไทยให้กำลังใจกันดีกว่า เขาคนนี้ยังเป็นการสำคัญของทีมชาติอยู่เสมอผมยังคิดว่าเขายังอยากจะเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติอยู่เลยนะในขณะนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าประเด็นของเควิน ดีรมรัมนะฮะยังพูดกันต่อไปได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นฟีฟ่าแรงกิ้งโลก ล่าสุดอย่างเป็นทางการที่เกิดขึ้นในขณะนี้โดยควันหลงหลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศอันดับโลกในช่วงเดือนพฤศจิกายนออกมาอย่างเข้มข้นและก็เป็นทางการแล้วปรากฏว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิรั้งอันดับที่ 97 ของโลกนะฮะ ท็อปอันดับที่ 55 ของทวีปเอเชียยึดบัลลังก์อาเซียนเอาไว้อย่างเหนียวแน่นในครั้งนี้ โดยความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นฟีฟ่าแรงกิ้งโลกล่าสุดในครั้งนี้จะว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะฮะจากอันดับที่ 192 ขึ้นไป 125 น่าทึ่งมากเลยนะอินโด คอมเมนต์ต่อมาฉันรู้สึกนะว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอินโดจะกลายเป็นทีมท็อปอันดับหนึ่งของอาเซียนจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากกับทีมอาเซียนในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาในอีก5ปีข้างหน้านี้อินโดนีเซียจะขึ้นท็อปอันดับที่50ของโลกในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมา อาเซียนคัพ2024 อินโดนีเซียจะพิสูจน์ว่าราชาแห่งอาเซียนเป็นใครจากแฟนบอลอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่ได้แข่งแต่ว่า ranking ขึ้นถึง3ขั้นเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าอินโดนีเซียจะไปฟุตบอลโลก 2026 ยินดีด้วยอินโดนีเซียและก็ชาวอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาในอีก2ปีข้างหน้าอินโดจะแซงทีมชาติไทยในครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยอินโดนีเซีย คือที่สุดของอาเซียนจากแฟนบอลกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเพิ่มขึ้นจาก 84 เป็นทั้งหมด 116 คอมเมนต์ต่อมาว้าวไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียนะฮะก็ ดีกว่าไทยแลนด์และก็เวียดนามในวันนี้ซะอีกนะ คอมเมนต์ต่อมามาเลยอินโดนีเซียพวกเราเวียดนามจะเข้าสู่ท็อป 100 ของโลกไปด้วยกันในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เวียดนามและอินโดพวกคุณคือที่สุดของอาเซียนแล้วคอมเมนต์ต่อมาไทยขยับขึ้นไปต่ำกว่า100นะทำได้ดีมากคอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียจะขยับขึ้นอันดับที่1ของอาเซียนภายในปี 2025 ในครั้งนี้อย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์อาจจะโดนแซงในไม่ช้านี้ก็เป็นได้คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียผลงานอย่างน่าทึ่งเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาอีก2ปีข้างหน้าอินโดนีเซียจะทำอันดับโลกแซงไทยในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงสื่อเวียดนามนะผมวิเคราะห์ทีมชาติไทย ทีมชุดนี้ของอิชิอิเนี่ยไม่ใช่นักเตะชุด B และก็มีความแข็งแกร่งระดับไหนกันแน่นะโดยสื่อเวียดนามวิเคราะห์นะฮะทีมชาติไทยทีมชุดนี้ของอิชิอินั้นไม่ใช่นักเตะชุด B และมีความแข็งแกร่งระดับไหนเมื่อสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามมองด้า 24 เขียนบทความวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยถึง 26 นักเตะของมาสดาอิชิอิที่จะส่งลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ระบุว่าทีมชุดนี้ของไทยมีความแข็งแกร่งจนไม่ อาจจะอ้างได้ว่าเป็นนักเตะชุด B พร้อมกับยกให้ทีมชุดนี้มีความแข็งแกร่งในระดับไปขึ้นเป็นทีมเต็งของรายการนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยซึ่งการรายงานจากสื่อเวียดนามก็ระบุต่อไปอีกนะว่า หลังจากที่การตกรอบฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโค้ชมาสดาอิชิอิและก็สมาคมฟุตบอลไทยตัดสินใจเปลี่ยนถ่ายนักเตะเลือดใหม่ในช่วง3นัดหลังสุดโดยการใช้นักเตะอายุเกิน 27 ปีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น และก็ในรายชื่อชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนทางด้านของอิชิอิเองนั้นก็เรียกนักเตะที่อายุเกิน 30 ปีมาเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นแต่หากเปรียบเทียบกับชุดที่บุกมาชนะทีมชาติเวียดนามล่าสุดโดยมีชื่อของทางด้านของสุภโชคสารชาติสุพนัทบุรีรัตน์และก็พรรษาเหมิบูลอยู่ในทีมในครั้งนี้และเมื่อเทียบนะฮะกับชุด Kings Cup 2024 พวกเขาขาดผู้เล่นจากทีมชุดนั้นเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น ทำให้ไม่สามารถพูดได้เลยแต่ว่าทีมชาติไทยใช้นักเตะชุด B มาทำการแข่งขันในครั้งนี้และก็จากความตกต่ำของฟุตบอลไทยในช่วงหลังทำให้มาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลไทยตั้งเป้าหมายให้กับทางทีมชาติไทยคว้าแชมป์เพื่อจะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลกันอีกครั้งและก็มีการรายงานข่าวว่ามาดามแป้งเองนั้นพยายามอย่างหนักนะฮะที่จะเรียกนักเตะเรียกว่าดีที่สุดเข้าร่วมทีมในครั้งนี้รวมไปถึงนักเตะที่ค้าแข้งของประเทศและก็บรรดานักเตะลูกครึ่งของประเทศกันอีกด้วยโดยด้วยขุมกำลังอันแข็งแกร่งจากบรรดานักเตะและก็ที่เล่นในต่างประเทศนะฮะหลายรายและก็ฟุตบอลลีกในประเทศที่กำลังเข้มข้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ทีมชาติไทยจะตั้งเป้าหมายว่าจะต้องคว้าแชมป์อาเซียนคา2024 ให้จงได้ในสถานเดียวเท่านั้นเนื่องจากว่า มาดามแป้งเองนั้นต้องการที่จะใช้รายการนี้เริ่มยุคใหม่ของทีมชาติไทยในครั้งนี้กันต่อไป เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเวียดนามก็ได้ตีข่าวไว้แบบนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้คอนเซซัปโปโรนะฮะตกชั้นจาก J1 League 1 อย่างเป็นทางการโดยคอนเซซัปโปโรต้นทีมต้นสังกัดของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติมีอันต้องตกชั้นจากลีกสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังคาจิวะเรโซเปิดรังเจ้าวิสเซลโกเบ 1-1 ในเกมลีกนัดที่ 37 เมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนถึงแม้ว่าซัปโปโรจะเหลือโปรแกรมการแข่งขัน 2 นัดในครั้งนี้ก็ตามทีแต่ว่าแต้มก็ไล่ไม่ทันนะโดยผลจากคู่ของคาจิวะเรโซทำให้มี 41 แต้มจากทั้งหมด 37 นัดรั้งอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนส่วนทางด้านของฝั่งคอนเซสโปโรแข่งทั้งหมด 36 นัดมีทั้งหมด 34 แต้มรั้งอันดับที่ 19 ของตารางคะแนนตกชั้นสู่ J2 ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยผลงานของคอนเซสโปโรนั้นหลังเลื่อนชั้นมาเล่นลีกสูงสุดตั้งแต่ฤดูกาล 2017 เมื่อต่อไปนี้ฤดูกาล 2017 จบอันดับที่ 11 ฤดูกาล 2018 จบอันดับที่ 4 ฤดูกาล 2019 จบอันดับที่ 10 ฤดูกาล 2020 จบอันดับที่ 12 ฤดูกาล 2021 จบอันดับที่ 10 ฤดูกาล 2022 จบอันดับที่ 10 ฤดูกาล 2023 จบอันดับที่ 12 และก็ฤดูกาล 2024 รั้งอันดับที่ 19 และก็ยังแข่งไม่จบสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของคอนซะในศึก J1 League 2024 อีกช่วง 2 เกมสุดท้ายเยือนซานฟรานเช่ฮิโรชิมาวันที่ 1 ธันวาคมและก็ปิดท้ายซีซั่นเปิดรังคาชิวะเรโซ วันที่ 8 ธันวาคมที่จะถึงนี้และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ